มาอีกแล้วพี่น้อง มาเส้นเก่าเส้นเคยเลย เก็บเห็ดทั้งคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน หนูกร Channel ด้วยจ้า ขึ้นมา เขาป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนี่ เขาดงเขาป่าเขาขึ้นภูคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องพอละ เห็ด เห็ดเผิ้งขาน้องโยงพี่น้อง
คือออก ในขอนใหม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ออกในขอนใหม่
บ่มันมีขี้ดินด้วยนะ มันเป็นขี้ดินด้วยนะ มันจะโอ้ยถือเป็นข้าวน้องโยงโอ้ยนี่ดูดอกหนึง
ได้ล่ะ
ดอกน้อยหน่อยพี่น้องกำลังเลยนะ
ใส่ให้เบิ่งเบิ่งก่อน
เก็บเอาโหลดเนาะ
บ่เห็นเลยโอ้ย
แกงหวานหวานพี่น้องเอาไปแกงหวาน เอาโหลดพี่น้องเพราะว่า ทางข้างบนได้มานะพาไปข้างบนมาปลานะ
มันสิเฒ่าถิ่มเนาะ
เออมันสีเทาถิ่นพี่น้อง มีดอกหนึง
ใช่ล่ะ อุ้ย แม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย บ่เดิมครั้งบ่เดิม ตอนแรกนี่ก็เฮ็ดเผิงนกยูงพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องมันสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้ เฮ็ดละโงกบ่
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง สองดอกตัวนี้สามดอกอุ้ย
เฮ็ดเผิงเขาสิได้บ่พี่น้อง
พี่น้อง
สิได้เฮ็ดหยังแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่อันเนาะ
อุ้ยดอกงาม
พี่น้องเด้อ หวานหวานเลยพี่น้องดอกซ้ำนี่นี่ นี่ดอกนึง
ดอกหนึ่ง เพิ่นละบ่
ดอกงามงาม
เดี๋ยวกำลังประเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
ประเดิมนี่ละ ขึ้นมาประเดิมเฮ็ดผมมันอยู่พี่น้องเลย
รถละบ่
ออกขึ้นมูลเฮ็ดอันนี้
ขึ้นหมู่อยู่อ๋อ โอ้นี่ ตัวนี้มันล่มเหยียบบ่คัน
โอ้ยดอกหน่อยมันตัวนี้ ว่าได้เหยียบมันหักนี่มีแมงกัดนี่ ยังบ่กัดนี่นี่ดิ
พี่น้องเฮ็ดเพิ่งขาหนุ่มโยง
งามแฮง
ขาเหยาวกระลาดกรีดอยู่ นี่ดอกหนึ่งเห็นแล้วมั้ย ทางหลังเห็นไหม เห็นดอกอยู่ข้างใหม่ กำลัง
บ่เห็น ไปแกงลองเบิ่งแซ่บได้อพี่น้องเอ้ยหวาน อย่ามองถามเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันแซ่บแฮง
นั่นดิ
ดอกนึงพี่ดอกนึง
นี่เด้ดอกหนึ่ง
ไป
เอาอยู่ ดอกน้อย
โอ้ กำลังกินดอก
โอ้ย กำลังดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่ นี่
เอาตัวนี้เอาไว้ซะเนาะ เขาบ่ได้ขึ้นมาเลย ข้าบ่ได้ขึ้นมาเนาะ นี่ เสียบได้ทำนี่เนาะ
เสียบ
นี่เก็บฝากเหลือตัว สิพอดีกินนะ
ไป หาอีกนิด
นี่ดอกนึงจ้ะ
โอ้ย ดอกนี้กำลังพอดีงามเลยพี่น้อง
งามเนาะ มานเห็ดนี่ว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
งวดนี้เห็ดเผิ้งขาเหย้าออกเด้อพี่น้อง
หวานเฮาก็ได้อยู่นี่
มันออกมาแต่หวาน
ว่าเป็นขา ขามันสิหวานดีแฮงเลยพี่น้อง แกงมึง โอ้ย
นี่ เอาอีกทีละนี่
ไป
นี่ นี่เด้ ใกล้ๆ กันนี่
โอ้ย บ่เห็นเลยนี่
<laughs> ขาอุปุอุปิอยู่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งบ่คักมันบ่เห็นดอกมันน้อยแฮง
เห็นอยู่
ใช่ล่ะ
ดอก นี่ดอก
นี่ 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 โอ้ นี่ นี่พี่น้องนี่
มันเป็นเทียนเนาะ โอ้ ขย้อน โอ้ย ขนาดสิเอิ้นเห็ดเผิ้งเทียนเนาะพี่น้อง ต้องไม่เห็นเคยเห็ดค้างโยง มันคือเทียนงามแฮง
ตัวนั้นขายาวขาลาดอยู่ มันเห็ดอันนี้พี่น้องมื้อนี้
เห็ดละโงกมันพออีกที
เห็ดละโงกบ่ทันพ้อพ่อหมู่อยู่ หาอีกบ่
หาบ่คักบ่เห็นเลยเนาะ เห็ดอันนี้
บ่แล้ว
มันน้ำซื่อเด้ น้ำซื่อที่เทียน
เห็นล่ะ
สองดอก
โอ้ย ดีงามเลย ดีงามเลยพี่น้อง ขาเห็ดอวยสวยอยู่
มันเป็นเทียนเนาะ เห็ดเผิ้งเทียนซะเนาะ ต้นอาจจะ
เบิ่ง เบิ่งในกระตานี่
บางทีเราพี่น้อง
เอาตั้งไว้ อันหนึ่งพี่น้อง
ใช่
มันจะเห็ดแนวเดียว
งามเนาะ สวยๆ อยู่ขานี่หวานหวาน
หาเบิ่ง มันบ่เบิด มันบ่เห็นง่ายเลย เบิดเด้
โอ้ ตัวนี้ <laughs> ดอกจ้อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ผ่านไปแล้วตัวนี้
ผมเคยเก็บได้พี่น้อง
ถุงเขาออกก่อน ถุงห่อเขาให้พี่น้องเลย
เลาะมาอีกก้อนหมองค่อยเก็บพี่น้องได้นี่
อันนี้เดี๋ยวสองดอก
นะแต่มองเคยเก็บมันออกก็ได้พี่น้อง ดอกงามๆมันเฮ็ดแนวนี่มัน พูน โอ้
โอ้ดอก
ดอกรุด
ดอกรุดซ้ำ ดอกรุดมันปัญหาดอกดอกบ่ใหญ่ดอก สวยเลย
ดอกรุดไปใส่ละ
ต้องวางดีนะ
ไปดอกอีกเบ้อ พี่ไปทางพี่ ไปไหน
พอให้เราหมกพี่น้องเอ้ย สักดอกอันนี้ หมวกเหลือง ห้าดอก ห้าดอกพี่น้อง พอดีคำ ดอกเฮ็ด
ตามเลย นะ กระต้ามันตั้งไว้ข้าง
ๆนี่ละโงกเหลือง
ๆก็จะงกเหลืองออกข้างทางเลยพี่น้อง เอาเก็บ คนบ่มา เก็บหมองละ3 ดอก4 ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใครมีเลย ออกว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่เราหงออกว่าหลาย เจ้าอยู่ เจ้าเก็บมาก็ได้อยู่ดอกก็จะเก็บปลาได้ยังกะ มีหลายปลานะ เหลืองงามแฮะ ได้ขึ้นมาแน่ละ
ได้แน่ละพี่น้อง
บ่ได้หลายปานใด
ไป ย่างนำทางมา อยู่ข้างทางพอดีเลยพี่น้อง
นี่หาที่เทิงนะพี่น้องเอ้ย
นี่หาอยู่ตีนเขานี่ มันสิขึ้นไปเทิงเขาบ่
เป็นกกห้างมาห่มห้างเนาะ
มันเป็นป่าห้าง ป่าห้างเลยพี่น้อง ป่าห้างไง ป่าห้างกับป่าเพก ไปพี่น้องว่านี่
ดอกหมวกเหลืองสองดอก อ้อ อึดแห้งเลย
ปลาอยู่ไปละบาด โคกๆก็ออกไป ได้ล่ะ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง
เผิ้งเขา
เผิ้งเขาอันยังเกาะ
มะหยอง
เห็ดเผิ้งเขา
เผิ้งเขาเจ้าหั่นล่ะ อุ้ย ดอกนี่
เบิ่งพี่น้อง ออกในป่าหญ้าเด้อพี่น้อง
มันห่มบากนะพี่น้อง มันห่มบาก
เห็นบ่ ออกในป่าหญ้า จูม
จูมมันจัง
อู้ย จูม
พี่น้อง หกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ โอ้ย จีหน่อยก็มีเนาะ เบิดเลย
เยอะมากก็ยังเห็นอยู่ดิ
ใช่ไหม
เยอะขึ้นมา
เบิดเลยทาง ที่เทิง ที่เทิงพี่น้อง ออกเป็นจุ่มตัวนี้
จุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แต่จุ่มเล็กจุ่มน้อยไปก็สิได้กระต่าน้อยหนึ่งอีกได้พี่น้อง พอดีงาม พอดีงาม
ห้องหกจนแปนพี่น้องเอ้ย หมุน <laughs> หมุนปลาห้องหกจนแปน นี่คือช่องดอก
ช่องดอกพี่น้อง กำลังงามๆ พี่น้อง เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวข้างถึงข้างนี้กัน
คอยเก็บคอยเล่มไปนี่แหละ ไปตามคนไป ติดตาม เก็บหมองไหน นี่มันกำลังสิเก็บเอาเบิ่งพี่น้อง
นี่ไงเนาะ มีแต่ดอกงามๆเลย
ดอกงามพี่น้อง ว่าสิบ่มานเอาไปเอามาก็สิมานคือเก่าล่ะเพิ่นหยองเอ้ย
เอาไปหามา
เออ
ไปหามาที่เต็มกระตายอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็อยู่ทั้งเทิงด้วยพี่น้อง
กำลังงาม กำลังงามพี่น้องกำลังงาม
เห็นมันเปื่อย เปื่อย นี่ที่ละ พี่น้อง
พี่น้อง
ยมหนึ่งหัน
เป็นมาอะไรได้พี่น้อง เป็นย่างขึ้นโนด พี่น้อง ผมเห็นอีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง ของละจุ่มละสี่ดอกห้าดอก พี่น้องเอ้ย
งามเนาะ
งามงาม
นี่พี่น้อง
นั่นน่ะ
อีกสองดอก
เอามาอีกปุ๊บ
คนก็หาอยู่ได้พี่น้องก็บ่เห็น หาไว้บ่ได้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นพออีกแล้วนุ่มหน่อยนึง
พี่น้อง
เออ เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
มันก็ดอกเครื่องดอกพี่น้องดิอยู่
ไปเที่ยวมาปกเลย
บ่เห็นบ่
เห็น นี่คือบ่เอาละดอกนี่
ใช่ละ ดอกหนึ่ง
เห็นดอกเนาะ พี่น้อง
นอนอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดเพิงอัน เขาเจ้า เป็นพ่อน้อง
นี่นะซีน โอ้แน่ <laughs> ไว้มันเต็งเห็ดแล้วนี่
ใช่เห็ด
นี่
โอ้ยบ่เห็นหอดเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ตากล้องมันเห็นกวาง
ดอกงามๆเว้ย
บ่เห็นหอดเห็ด หาซอยกันพี่น้องเอ้ย หาซอยกันหาซอยกัน
ดอกนี่เกือบเหยียบ
ตากล้อง
เจ้าเกือบเหยียบ
แต่นี้มันหาง่ายแน่นี่
แปลนแปลนพี่น้องแปลน ก็สิเบิดละจุ่มนี้เนาะพี่น้อง
ดอก
ไม่ได้ละ
หาหกเจ็ดดอกนี่เนาะ
หกเจ็ดดอก พี่น้องมันพอแล้ว พออีกแล้วมุมหนึ่งพี่น้อง
พออีกแล้วพี่น้องก็ตาย ก็ละพี่น้อง
นี่ดอกนึงเขาก็เก็บเอาหมด บัง พี่น้อง เก็บเล็กผสมหน่อยจะได้ต้มกระตายพี่น้อง พี่น้อง
หมายก่อน
อยู่ปลายใหม่พี่น้องนั่น ฝุ่นพี่น้อง
เห็นบ่ เอามาให้เบิ่ง
นั่น มันคาปลายใหม่พี่น้อง
ถึงตัว นี่คือ
จะเบิ่งกระตาของพี่น้อง ที่ผ่านสมวานนี่เลยพี่น้อง มันออกอยู่ปลายใหม่ ออกอยู่ปลายใหม่พี่น้อง เอ๊ะ เฮ็ดเพิ่งเลือดพี่น้องเบิ่งแน่ ดอกกำลังจูมพี่น้อง
ปาดออกมันก็สิเป็นเลือดเป็นเลือด
มันเป็นเลือด
ดอกงามๆเลย สองดอก
เป็นพี่น้อง
น่ะที่หาดอกนี่เนาะพี่น้องคุณนะตาข่อยสิเต็มนะนี่จะดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ไป พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว หาอยู่แถวนี้แล้วพี่น้องเพิ่นเก็บเนี่ย เต็มกระตาอีกเลยพี่น้อง
น้ำพี่น้อง
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว
คนมา
บ่ โอ้ยออกเป็นจุ่มงามเลยพี่น้องเลย
เว้าดังบ่ได้พี่น้องเว้าดังบ่ได้ คนสิมาเก็บ
งาม
จะปากจะปากพี่น้อง
อันนี้ดอกนึงเขาบ่เอาแล้วนะ โอ้ย
จะเว้าดังเว้าดัง
ไปไปมา ไปล่ะ
มาดูสิ จะมาบังอะไร
ย่างเกี่ยวไปง้อมาเลยพี่น้อง บุก ไปล่ะ เก็บเก็บ ดอกงาม งามพี่น้อง
นี่ตัวนี้
งามงามพี่น้องงาม ลมก็มี
ตายตายตายเสร็จลงเสร็จ
ลมก็มีพี่น้อง คนพี่น้อง เต็มกระตาคอยบัดนี้ละ
ถ่ายวิดีโอใหญ่ ถ่ายวิดีโอลงเฟซ
ใส่อยู่ที่นี่ตัว คักหลายเขาก็ย่างไปหนี
โอ้ยข่อย อันมาหาบ่คักมันบ่เห็นเลยใหญ่เอ้ย หาบ่คัก
นั่นดอกนึงไม่ตีนกับตากัน
มันลีดีแท้ๆอันเฮ็ดอ่ะ
จังว่าเขาเจ้าก็มาเสียวๆได้เขาบ่อยากบ่ได้เพิ่น
เขาก็ย่างไปหนีแล้ว
ว่ามื้อเช้าก็มาคือกันมื้อเช้านี่
ได้หลายบ่ยายเจ้า
ก็ได้ถุงนึงคนมาเลาะอยู่นี่
มื้อเช้านี่
เฮ็ดทำสีก็ได้มันไปทางอื่น
มื้อเช้าก็มานี่ล่ะข่อยจังไปฟุ้งหัวสร้างนั่น
เพิ่นมาหาเห็ดคือกันพี่น้องเลย
ข่อยก็บ่อัน ข่อยบ่ได้หาดอกข่อยก็ย่างวือๆไปเลยนะ บ่เคยเก็บนะแถวนี้บ่เคยเก็บแต่อยู่หันของไทยหัน
เบิ่งเพิ่นเก็บพี่น้อง
ติล่ะพี่น้อง หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
มันอยากบานแน่จักหน่อยล่ะตัวนี้ เออ ปาดขาเอาเสืออันไว้ ขานไว้เฮ็ดเสื้ออีกปีหน้า
เต็มกระตาพี่น้องสิเมื่อแล้วไปจักคือ เก็บตัวนี้แล้ว ที่ว่าตัดขาเนี่ยออกอีกทีนี่เนาะ
ออกอีกแล้วปีหน้า
นอนเก็บนอนเก็บพี่น้อง ตัวที่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวใดบ่ถึงก็ดึงเอา
มาหน่อย
ถึงที่ละกระตา
เบิ่งกระตาพี่น้องมา
พูดจงกลุ่มมันแห้งมานี่
มันแห้ง
นั่ง ยิบเลยได้เยอะนี่
จบคลิปเลย เอาพี่น้องนั่งเจ้าคออยู่เพิ่นเมื่อยเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งกระตา
เพิ่งแน่ล่ะมันคือเก่าพี่น้อง หวานกับมันมีกับมันพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮ็ดเพิ่งเขา เฮ็ดละโงกกับบ่หลายปานใดดอก ขานุ่งโยงแน่ขาเฮ็ดเพิ่งเทียนแน่ เมื่อบานแล้วพี่น้องกลับเมื่อแล้วพี่น้องมื้อนี้ เที่ยงบ่ายล่ะ อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนำด้วยจ้า จะบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆจ้า